สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ PFC ทุกท่านเข้าสู่ศักดาชัยชนะฟาร์มขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมจะมาขอความรู้กับ PFC ทุกท่านนะครับ อยู่2เรื่องนะครับ ก่อนที่ผมจะมาขอความรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้พี่ชมนะครับ ลูกไก่ อยู่1ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นลูกเจ้าเยียขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกเจ้าเยียขาวนะครับ สายแม่จะเป็น ลูกสาวแท้ๆยอดประดู่นะครับ แม่ VP ของน้องพลอยนะครับ มีอยู่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ผมบอกตรงๆนะครับ ให้เท่าไหร่ผมก็ไม่แบ่งนะครับนี่ครับ เพราะว่าอะไรนะครับ มาเข้าคำถามเลยนะครับ ก็คือนะครับ แม่ไก่นะครับ ผมนำมาจากน้องพลอยใช่ไหมครับ เป็นไก่สาวนะครับนำมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ มาอยู่ผมน่าจะครบปีนะครับ ครั้งแรกนะครับ ผม เอา แม่เขานะครับ เข้ากับเจ้ายอดเพชร ไข่ปกตินะครับ ไข่ปกติ12 13ใบนะครับ ไข่ไม่มีเว้นนะครับไข่ไม่มีเว้นวันนะครับ ไข่ทุกวันนะครับ ไข่ปกติ พอแม่ไก่อุบไข่ใช่ไหมครับ ประมาณ1อาทิตย์ ผมก็ไปส่องไข่นะครับ ปรากฏว่า ไม่มีเชื้อสักใบเลยครับผม ครั้งแรกผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ไก่สาวหรือไก่อาจจะยังไม่พร้อมนะครับ ครั้งที่2ผมก็เลยนะครับ ปล่อยให้แม่ไก่อยู่ธรรมชาตินะครับ แล้วพอแม่ไก่พร้อมผมก็ให้กิน ของบำรุงใช่ไหมครับ ผมก็นำเข้ากับเจ้า เยียขาวนะครับนำเข้ากับเจ้าเยียขาว ไข่ปกตินะครับ12 13ใบเหมือนเดิมนะครับ แต่พอแม่ไก่อุบไข่แล้วนะครับ ประมาณ1อาทิตย์ ผมก็ไปส่องไข่เหมือนเดิมนะครับ ปรากฏว่าไม่มีเชื้อนะครับ ไม่มีเชื้อเลย ทีนี้ ผมก็สงสัยว่าทำไมถึง ไก่ทำไมแม่ไก่ก็ไข่ปกติ ไข่ไม่มีเว้นนะครับ ไข่ปกติมาก แล้วก็อุบไข่ปกติ ครั้งที่3นะครับ ผมเลย เอา แม่ไก่ตัวนี้นะครับ มาปล่อยคอกข้างบ้านนะครับ ให้อยู่กับ เจ้าเขียวปากข่อยนะครับ ปรากฏว่าไข่ได้11ใบนะครับ มีเชื้อ3ใบนะครับ มีเชื้อ3ใบก็ออกมาเป็นตัวนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับ มีแต่ตัวเมียนะครับ แล้วครั้งที่4นะครับ ผมก็ให้แม่ไก่อยู่ธรรมชาติอีกเหมือนเดิมครับ ก็ให้กินของบำรุงนะครับบำรุงร่างกายนะครับ แล้วผมก็เอาเข้ากับเจ้าเยียขาวนะครับ นี่ครับ ปรากฏว่าได้ลูกแค่1ตัวนะครับนี่ครับ ได้ลูกแค่1ตัว ก็เลยทำให้ผมนะครับ ตัวนี้นะครับ พี่ FC ให้ผมเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่ปล่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกเยียขาวบวกแม่ เป็นลูกสาวยอดประดูนะครับ ตัวเก่งของน้องพลอยนะครับ ออกมาแค่1ตัวนะครับ ทีนี้นะครับ ผมเลยอยากถามพี่ FC ว่า พี่ FC นะครับ มีใครเคยเจอกับ เหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่าครับ แล้วพี่ FC มีวิธีอย่างไรนะครับ ที่ทำให้แม่ไก่นะครับ สามารถที่จะ เขาเรียกว่าให้ลูกไก่ออกมาได้เยอะที่สุดครับผม เนี่ยผมเลยอยากถามพี่ FC นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับ แต่ว่าผมให้กินอยู่1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมนะครับ ตอนนี้ ก็จะลองดูนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมอยากจะถามพี่ FC นะครับ เกี่ยวกับ ไก่เจ็บตานะครับ ไก่เจ็บตาผมก็ ใช้ยาหยอดตาของไก่นะครับ ยา หยอดตาแก้อักเสบนะครับ บางตัวนะครับ หยอด4วัน5วันก็ไม่หายนะครับ พี่ FC มีวิธีอย่างไรนะครับ หรือมีอะไรที่หยอดแล้วทำให้ไก่นะครับ หายเจ็บตานะครับ เพราะว่าที่ผมสังเกตนะครับ ไก่ถ้าเจ็บตานะครับ ถ้าหยอดด้วยตัวนี้นะครับ ไม่เกิน2วันหายนะครับ บางครั้งก็หยอดแค่ เช้าเย็น แล้วก็เช้านะครับ ตอนเย็นก็หายเลยก็มีครับ แต่ว่าบางตัวนะครับเป็นบางตัวนะครับ หยอดเท่าไหร่ก็ไม่หายนะครับ บางครั้งผมคิดว่าเป็น เกี่ยวกับพยาธิในตานะผมก็เอายาหยอดตา ที่ ทำให้พยาธิมันออกมานะครับ ก็ไม่มีนะครับ ลองหยอดแล้วก็ไม่มีครับ เป็น ตัวหยอดสีฟ้านะครับ น้ำสีฟ้านะครับ ผมก็ไม่มีนะครับ ก็เลยอยากจะถามพี่ FC อยู่2เรื่องนะครับ เรื่องเกี่ยวกับแม่ไก่นะครับ ที่ว่าจะทำอย่างไรให้ ไข่นะครับ มันมีเชื้อเยอะที่สุดนะครับ ผม และก็อีกเรื่องที่2นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ไก่เจ็บตานะครับ พี่ FC มี วิธีอย่างไรนะครับ ที่รักษานะครับ เพราะว่าบางเรื่องนะครับ สิ่งบางอย่างนะครับ ถ้าผมรู้ผมก็บอกนะครับ แต่ว่า บางครั้งนะครับ สิ่งที่ผมไม่รู้นะครับ ลองศึกษามาแล้ว ก็ไม่หายนะครับ บางครั้งผมก็ต้องมาถามพี่ FC นะครับ เพราะว่าบางท่าน มีประสบการณ์เยอะกว่าผมนะครับ แต่ผมเคยเห็น พี่ FC ท่านหนึ่งเขาพูดให้ผมฟังว่าลองใช้ เกลือนะครับ ละลายน้ำให้แบบ เค็มๆเลยครับ แล้วก็ลองเอามาหยอดตาบางท่านบอกว่าหายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าจะหายจริงหรือเปล่าครับผม วันนี้ก็ต้องมาขอความรู้กับพี่ FC นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรนะผมก็เลยมาขอความรู้ เพราะว่าเรื่องไก่เจ็บตาเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นบ่อยครับ บางตัวก็หาย บางตัวก็ไม่หายนะครับ บางตัวหยอดไม่เกิน2-3 ครั้งก็หายนะครับผม ครับยังไงก็ถ้าพี่ FC ท่านใดนะครับ มีประสบการณ์นะครับ ลองพิมพ์มาบอกผมนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะนำไปใช้ดูนะครับ ถ้าหายจริงเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้พี่ FC ในช่องฟังนะครับ ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอย่างไรนะผม ครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก Subscribe แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ FC มากนะครับ สวัสดีครับ